สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยังออกจากบ้านไปไหนไม่ได้นะคะ สวต้องอยู่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เลยจะถือโอกาสพาชมต้นไม้ในบ้านนะคะ ซึ่งจะมีเฟื่องฟ้าค่ะ เฟื่องฟ้านี่สามีเอายอดมาต่อนะคะ ถึงได้มีมีหลายๆสีนะคะ แต่ถ้าให้ทำเดี๋ยวนี้บอกว่าทำไม่เป็นแล้ว ทำไม่ได้แล้วว่างั้นค่ะอันนี้สวนหย่อมค่ะ ในสวนหย่อมนี้ก็จะมีต้นส้มญี่ปุ่นนะคะ พี่ไอซ์พี่สะใภ้ให้มานะคะ ความจริงให้มากระถางหนึ่ง แต่ปรากฏว่ามีอยู่สองต้นก็เลยแยกออกไปไว้ข้างนอกอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่มะละกอขึ้นเองค่ะ ก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้ต้นมะม่วงค่ะ มีอยู่ต้นเดียวแต่ก็ออกลูกให้ได้รับประทานทุกปีนะคะ ปีหลายๆ หลายๆรุ่นค่ะ นี่ซุ้มนั่งเล่นค่ะ เวลาสามีกลับจากพัทยาก็จะมานั่งเปิดแท็บฟังเพลงแล้วก็เล่นไลน์ไปค่ะนี่ต้นเพชรสังฆาตนะคะ ได้มาจากบ้านพักของน้องชายที่ราชพันธ์ขอนแก่นค่ะ แก้ฤทธิ์สีดวงทวารนะคะ เพชรสังฆาต อันนี้ซุ้มไม้ค่ะ ซุ้มไม้อันร่มรื่นนะคะ มีทั้งอยู่ในกระถางแล้วก็ลงดินนะคะ ใครเข้ามาก็บอกว่าชอบจังเลยนะคะ ร่มรื่นดีว่างั้นค่ะอันนี้ม้านั่งค่ะ สีเขียวเนี่ยค่ะ ม้านั่ง อยู่ใต้ซุ้มโมกค่ะ ต้นโมกนะคะ เดินอ้อมไปข้างหลังนะคะ ก็จะหลากหลายไปด้วยต้นไม้ต่างๆ นานาพันธุ์นะคะ มีเพชรสังฆาตนะคะ อันนี้อยู่หลังบ้านค่ะ ภายในตัวบ้านนะคะ แล้วก็ต้นปาล์มค่ะแล้วก็จะมีต้นลีลาวดีซึ่งยื่นไปใส่บ้านเพื่อนบ้านนะคะ ว่างๆค่อยออกไปตัดให้เขานะคะ สำหรับในตัวบ้านพอแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้ต่อในคลิปหน้ารอบๆนอกบ้านค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ